차가 있어. 잠깐 나 화장실 좀 갔다가.
นี้เราเอารถกันมานะคะ ขับมาได้ประมาณครึ่งทางละ แล้วตอนนี้เรามาแวะปั๊มนะคะ เพราะว่า แบบน่าจะไม่ได้กินข้าวเช้าอะค่ะ ก็เลยเมารถนะคะ ก็เลยไปซื้อของกินมา นี่ เจลลี่นะคะ แก้เวียนหัว ตอนนี้แฟนไปเข้าห้องน้ำอยากกินอะไรที่มันแบบว่ารสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ อืม อันนี้เขาบอกว่าเขียนว่าเปรี้ยว เปรี้ยวมาก แล้วก็อันนี้ เออเหมือนแบบถ้าเหนื่อยๆอะค่ะ ก็กินเจลลี่ตัวนี้ ที่จริงมันมีเป็นขวดเป็นน้ำอย่างนี้นะคะ สำหรับแบบเหมือนเป็นเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นเจลลี่ก็เลยลองซื้อมากินข้าวที่ห่อมาก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะ พอดีแปมทอดหมูกับทอดไข่เจียวมา เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองชิม ไม่เปรี้ยว อันนี้เขียนว่าเปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวเลย เหมือนกับอันนี้เลยอ่ะ ที่ซื้อมา ซ้ำกัน เหมือนโคคาโคล่าบ้านเราเลย เดินทางอย่างนี้นึกถึงแบบร้านรถเข็นที่มีผลไม้ขายอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองชิมอันนี้นะคะ อืม อันนี้ก็ไม่เปรี้ยว คิดถึงร้านรถเข็นผลไม้ เปรี้ยวๆมะม่วงดองอะไรอย่างเงี้ยอยากกินแก้แก้เมารถ รอบนี้ที่ไปนะคะ ก็จะไปหนึ่งวันหนึ่งคืน ก็คือไปวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็กลับนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็กลัวโคโรนาด้วยนะคะ ถ้านั่งขนส่งสาธารณะอย่างเงี้ย แล้วก็สองเพื่อความสะดวกสบายด้วยไปถึงปูซานแล้วเราไม่มีรถนะคะจำกันอีกมกอ๋ออันชอบนึงเด้ มกะ รอบนี้เราไม่ได้จะไปเที่ยวที่ไหนเยอะนะคะ ตั้งใจว่าจะไปวัดไปไหว้พระนะคะ เกี่ยวกับขอลูก
아, 그렇죠.
อืม 어, 호주? 아니면 오래됐어?
올 여름 거겠지 뭐.
음, 달라요?
과자 맛 때문에 아직 잘 몰라. 그거 먹었더니.
ตอนนี้เรามาถึงที่วัดแล้วนะคะ ทางเข้าวัดก็จะมีรูปปั้นนะคะ สิบสอง ราศีนะคะ เรียงไปแบบนี้นะคะ
일월부터.
วัดนี้นะคะก็จะอยู่ติดทะเลนะคะวิวทะเลก็จะสวยที่สุดในปูซานนะคะ
위 싸우 면 떨어 면 안 돼.
คนก็จะมาเที่ยวตลอดทั้งปีเลยนะคะ คนจะเยอะมากๆเนี่ยสังเกตจากตรงสะพานนะคะ คนแบบเยอะมากนะคะ แล้วเรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ข้างทางก็จะมีที่ให้ไหว้พระขอพรนะคะ เป็นตามจุดต่างๆเลยนะคะ แล้วเรากำลังจะเดินไปตรงวัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดขอพรนะคะ โยนเหรียญขอพรค่ะ วันนี้นะคะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ เย็นๆสบายกำลังดีนะคะ
어디요? 왼쪽, 오른쪽. 다 돼요? ตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ คนเยอะมากผิดคาดนะคะ ตอนแรกคิดว่า คนจะไม่เยอะนะคะ แต่วันนี้คนเยอะมากน่าจะเป็นเพราะวันเสาร์ด้วยนะคะ โอ้ย ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
รูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ หันหน้าออกไปทางทะเลค่ะ วันนี้ตั้งใจมาไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็ขอให้พรที่อธิษฐานไปนะคะ สมหวังดังใจปรารถนานะคะ สาธุ
지금 몇 시야?
몰라.
호텔 들어가면 돼, 지금?
안 돼. 오징어 하나만 주세요.
แวะซื้อปลาหมึกกินรองท้องนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเราก็ข้าวที่เราห่อมานะคะ ก็กินกันไปได้คนละคำสองคำเองนะคะ กินนิดเดียวเพราะว่า ข้าวที่ห่อมากับหมูทอดแล้วก็ไข่มันไม่ค่อยอร่อยนะคะ มันผิดสูตรไปหน่อยนะคะ
ตอนนี้ก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่วัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คนเยอะนะคะ วันนี้คิดว่าคนจะไม่เยอะเนาะเหตุผลที่เราเอารถมาเนี่ย เราออกจากบ้านตอนเจ็ดโมงนะคะ มาถึงที่นี่ก็ ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ขับรถมาเหตุผลที่เอารถมา เพราะว่า ถ้าซัวนั่งรถไฟ เค ที เอ็กซ์ มาเนี่ยมาถึงแบบเราจะไป จุดไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีรถขึ้นแท็กซี่มันลำบากแล้วมันก็ เสียเวลาด้วยเรียกแท็กซี่ยากเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอารถมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็โควิดก็ยังต้องระวังอยู่ใช่ไหมคะเออก็เลยเอารถส่วนตัวมาดีกว่ามันปลอดภัยด้วยแล้วก็สะดวกสบายด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม นี่ปลาหมึกที่ซื้อมาเมื่อกี้ ตัวละหมื่นวอนนะคะ อืม อร่อย
อร่อย เป็นปลาหมึกสดๆนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำจิ้ม ก็ลืมเล่าให้ฟังนะคะว่า ทำไมถึงมาปูซานแบบตั้งใจจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็นับถืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อยากจะมาขอพรด้วยนะคะ เพราะว่าแปมกำลังจะเตรียมไปทำ เอ่อ icsi นะคะ เด็กหลอดแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากไข่ที่ฝากไว้เนาะ จากการเก็บรอบที่แล้วนะคะ ก็เหลืออยู่สองใบ ก็อยากจะมาขอพรนะคะ อีกอยากให้การทำครั้งนี้ราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าแปมก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ อืม อย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ อืม นั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่ เออ ทำไมมาปูซานนะคะ ในรอบนี้นะคะ ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ไม่ได้วางแผนจะไปเที่ยวไหน เพราะว่ามาเป็นทริปสั้นๆนะคะ แค่หนึ่งคืนหนึ่งวัน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็อาจจะไปหา <coughs> ของอร่อยทานกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็กลับนะคะ อืม มากันแค่นี้ค่ะ เพราะว่า มากันสองคนนะคะ ลุงกับป้าเนาะ อืม ไม่ได้เหมือนแบบวัยรุ่นแล้ว ไม่ได้มีแรงไปเที่ยวแบบว่า เออตามสไตล์ที่เด็กวัยรุ่นเขาไปกันแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างส่วนตัวแปมกับแฟนอย่างเงี้ย แฟนก็ไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่ แปมก็เหมือนกันนะคะ ไม่ชอบคนเยอะ ไม่ชอบไปเที่ยวอยู่นะคะ ชอบ แต่ว่าอยากไปที่ที่เอ่อคนไม่ค่อยเยอะมาก ไม่แย่งกันถ่ายรูป ไม่แย่งกันซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทริปนี้
저기 저
ตอนนี้เรามาที่ตลาดสดอาหารทะเลนะคะ
써 있잖아.
ก็มาหามื้อเย็นของเรานะคะ ที่นี่นะคะ ก่อนเข้าโรงแรมนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไรนะคะเย็นนี้
해 산물 시장 제 일 유명 한 데 지.
แฟนก็บอกว่าที่นี่นะคะ เป็นตลาดสดอาหารทะเลนะคะ ที่ขึ้นชื่อของปูซานเลยนะคะ อยากกินอาหารทะเลสดๆ ก็ต้องมาที่ตลาดนี้เลยนะคะ
몇 킬로야? 너무 큰 거야.
뭐, 뭐 해봐야지.
วันนี้เราเลือกกินเป็นปูอลาสก้าคิงแครบนะคะ ตกอยู่ที่กิโลละ หกหมื่นห้าพัน วอนนะคะ เราเลือกมา สอง กิโลนิดๆนะคะ สองจุดสอง กิโล ตอนนี้เดี๋ยวเราจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรอกินข้างบนเลยนะคะ
사진 한번 찍어?
พกน้ำจิ้มสามรสมาด้วยนะคะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เราเลือกกินที่ตลาดนะคะ เขาก็จะนึ่งให้ข้างล่างแล้วก็ยกมาให้ข้างบนเนาะ เครื่องเคียงก็จะมีไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียว แต่ถ้าเราเลือกกินที่ร้านอาหารเนี่ย เครื่องเคียงจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าแพงกว่านะคะ
먹자.
อันนี้ของเรา สองจุดสอง กิโลนะคะ อันนี้น่ากินมากเลยนะคะ ก็จะมีค่าบริการนึ่งให้นะคะ บวกไปอีก หนึ่งหมื่น วอนนะคะ จากราคาปูนะคะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินก่อนนะคะ
이 킬로그램? 어, 그거 너무 많이 배부르. 좀 많이 먹어.
먹어라.
잘 먹겠습니다.
더 빼. 이걸로 빼라고. 아니야, 아니, 끝에 걸로 빼라고.
이거도 고기요?
다 흘렀네?
물 들어가네. 아까 왜 나 사진 안 찍어?
뭐를. 또 찍으라니까.
아, 정말 부끄러웠다니까. 안 먹어?
먹어.
와사비 진짜 맛있어.
เยอะมากๆนะคะ แต่เราสองคนก็กินจนหมดนะคะ เพราะว่าเนื้อปูมันหวานแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ คุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ กินเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นตรงข้างตลาดนะคะ แล้วก็ตรงข้างตลาดเนี่ยจะมี จุดให้ชมวิวนะคะ แล้วก็จะมีเรือนะคะ แบบนี้ให้นั่งเล่นชมวิวนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งนะคะ เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ กำลังจะเดินทางไปโรงแรมนะคะ แต่ว่ามันมืดเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ตอนนี้แค่หกโมงเองนะคะ แต่ว่ามืดเร็วมากค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นนะคะ ที่ชายหาดกวางอันเลค่ะ
이상한 카메라 좀 봐봐. 어이, 그거 뭐예요? 찐거요? 뽕기? 뽕기가 뭐예요? 음, สวยมาก 팔도 파요.
빨 찍어라.
โรงแรมของเราก็คืนละ แปดหมื่น วอนนะคะ อยู่ใกล้
신체진 육 백.
ทะเลชายหาดเลยนะคะ เดินแค่สองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าจะมองไม่เห็นวิวทะเลแค่นั้นเองค่ะ ฝั่งที่เราจองไว้นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ราคานี้
밥 먹자고.
พอดีว่าไปซื้อของกินนะคะ ตอนเช้ามา เพราะว่าที่โรงแรมเขาไม่มีอาหารเช้าให้ใช่ไหม ก็เลยลองซื้ออันนี้มาชิม
음,알 아?
เห็นรีวิวนะคะ ของคนไทยใน อินเทอร์เน็ตนะ ว่ามัน
알았 어.
แบบอร่อยอย่างเงี้ย ต้องลองชิม แบบก็ยังไม่เคยชิมนะคะ
음, 없 어.
เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าเป็นไง นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ 먹어볼래?
뭔데?
몰라 안에가 젤리 같은데 อยู่เกาหลีมาก็ไม่เคย ยังไม่เคยกินนะคะ แต่ว่า คนมีคนรีวิวว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวลองชิม 어떻게 가
몰라.
<laughs> 이거 어떻게 빼 มีจุกอันนี้ให้นะคะ เดี๋ยวลอง 이거 뜯지야? 먹어봤어? 이거 빼지เนี่ย อืม อืม ข้างในเป็นเยลลี่ 맛있어?
어.
อืมคนยังเป็น เป็นข้างในเป็นเยลลี่นะคะ มีรสองุ่นแต่แบบจืดๆไม่หวานมาก อืม ก็ ก็อร่อยดีแต่ว่ากินยากนะคะ
อันนี้บรรยากาศริมหาดนะคะ ตอน เก้าโมงเช้านะคะ วันนี้อากาศจะครึ้มๆนะคะ ไม่มีแดดนะคะ แต่ก็ยังมีคนมาวิ่งออกกำลังกายริมชายหาดนะคะ ก็ก่อนกลับนะคะ ก็เลยเอาเสียงคลื่นมาฝากทุกคนนะคะ ฟังแล้วจะได้รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ
잘 못 찍는다고 하는 거야. 해가 저쪽에 있기 때문에.
렉서스 브리즈를 출시했습니다. 도움을 나누겠습니다. 예로부터 겉보리 선물만 있으면 축하.
ตอนนี้ก็มาถึงเมืองที่เราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแวะกินข้าวเย็นก่อนกลับบ้านนะคะ ฝนตกแบบนี้ก็เลยคิดถึงหมูย่างนะคะ เลยแวะมาร้านนี้เป็นร้านประจำของเราสองคนนะคะ แฟนก็สั่งกิมจินะคะ กับข้าวเปล่าเพิ่มด้วยนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고.